สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ ผมจะมาตอบคำถามของพี่คนนี้นะครับ ที่พี่เขาถามว่าถ้ารถหายเนี่ยจะโดนฟ้องไหมจะ ต้องผ่อนรถไหมจะต้องทำยังไงนะครับ ผมจะตอบเป็นรวมๆไปเลยนะครับสำหรับกรณีรถหายนะครับ กรณีรถหายนะครับ เราไม่ต้องไปผ่อนต่อนะครับ ทุกคนเพราะว่า สัญญาที่เราทำกับไฟแนนซ์นะครับ เป็นสัญญาเช่าซื้อนะครับ ก็คือทรัพย์สินได้สูญหายไปแล้วนะครับ สัญญาจะถูกระงับลง แบบอัตโนมัตินะครับ ทุกคนก็เหมือนว่าเราไปยืมรถเพื่อน มาขับนะครับ ไปเช่ารถเพื่อนมาขับ รถหายไป เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเช่าเขาต่อนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับไฟแนนซ์นะครับ เมื่อรถหายไปเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเช่าเขาต่อนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในการเช่าอยู่นะครับ เรายังไม่ได้จ่ายค่างวดเขาหมด มันก็เลยยังไม่ได้เป็นการซื้อขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ต้องไปผ่อนกุญแจไม่ต้องไปอะไรนะครับ ทุกคน แล้วก็หลายๆ คนก็จะโดนไฟแนนซ์หลอกนะครับ ก็คือถ้ารถหายไปแล้วนะครับไฟแนนซ์เขาก็จะได้เงิน จากการที่รถเรามีประกันรถหายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็จะ ได้เงินจากทางประกันภัยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาหลอกให้เรา ผ่อน เขาก็จะมาหลอกให้เราผ่อนต่ออีกทีนึงนะครับ ใช้ความที่เราไม่รู้กฎหมายนะทุกคนโดยการที่เหมือนเดิมครับ พวกไฟแนนซ์บริษัทแม่เนี่ยก็จะจ้างบริษัท outsource พวกเป็นบริษัทรับทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยให้ไปทำการทวงเราให้ไปทำการขู่เราให้เรากลัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วถ้ารถหายล่ะ สมมุติว่าเรานอนอยู่นะครับ ตื่นเช้ามารถหายสิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกนะครับ ทุกคน ไม่ใช่ว่า รถหายไปแล้วไม่ต้อง จ่ายค่างวดแล้วเย่สบายใจนอนต่อไม่ใช่นะครับ ทุกคนมันมีขั้นตอนขบวนการ ระเบียบของเขาอยู่นะครับ นั่นก็คือ1นะครับ ทุกคนให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่ารถเราหายจริง ๆนะครับ2ก็คือ โทรไปแจ้งประกันภัยนะครับ ที่เราทำไว้กับรถยนต์ของเรานะครับ1 2แล้วก็2บวกนะครับเขาจะมีเงื่อนไขมีทุนประกันรถหายของเขาอยู่นะครับเราก็ไปตรวจสอบดูว่าประกันที่เราทำเนี่ยมันมีไหมนะครับ พอทางประกันได้รับแจ้งนะครับ ว่ารถหายนะครับ ทางประกันภัยเขาก็จะพิสูจน์ทราบว่ารถน่ะหายจริง เราไม่ได้เอาไปจำหรือไม่ได้เอาไปขายนะครับ ซึ่งกระบวนการเนี่ยมันจะกินเวลาประมาณ 30-45 วันนะทุกคน กระบวนการที่เขาสืบความจริงเนี่ยพอเขาสืบได้ว่าเรา ทำรถหายจริงรถได้หายไปจริงรถได้ถูกขโมยไปจริงนะครับเขาก็จะ ติดต่อไฟแนนซ์นะครับเขาก็จะไปเคลียร์กันเคลียร์เงินนะครับเขาก็จะดูว่า ค่างวดที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเราส่งไปให้เหลือแค่สักแสนเดียวจะหมดงวดแล้วอย่างเงี้ยแล้วรถเราหายนะครับทางประกันภัยเขาก็จะสมมติว่าทุนประกันภัยเราสัก300,000อย่างเงี้ยทุกคนเขาก็จะจ่าย100,000ให้ไฟแนนซ์นะครับแล้วส่วนต่างส่วนที่เหลืออีก200,000นะครับก็จะตกเป็นของเรานะครับ แต่ มันก็จะมีกรณีที่ละเอียดไปกว่านั้นอีกนะครับทุกคนก็คือในกรณีที่ประกันภัยเขาจะไม่จ่ายได้ไหมได้นะครับทุกคนรถหายไม่ใช่ว่าเขาจะจ่ายทุกกรณีนะครับ ถ้าเขาไปพิสูจน์ได้ว่าเราจงใจที่จะทำให้รถหายอย่างเช่นว่า เราผ่อนไม่ไหวแล้วนะครับเราก็เลยเลือกใช้วิธีนี้เป็นช่องว่าง ทำให้รถหายไปซะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า อย่างเช่นเราขี่ไปจอดข้างทางเปิดติดเครื่องไว้เปิดประตูไว้เปิดกระจกไว้เราขึ้นไปนอน อะไรอย่างเงี้ยทิ้งรถไว้แบบอย่างนั้นน่ะจงใจให้รถหายนะครับอันนี้เขามีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องแบบว่าบอกให้ทุกคนได้รู้นะครับว่า คือเขาไม่ใช่ว่าจะจ่ายให้เราในทุกกรณีนะครับ แล้วถ้า รถไม่มีประกันภัยล่ะจะทำยังไงนะครับรถไม่มีประกันภัยนะครับ เราก็ไปแจ้งความนะครับทุกคนแล้วก็แจ้งไฟแนนซ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วไฟแนนซ์น่ะเขาก็จะทำการฟ้องเรานะครับแล้วก็มีหน้าที่ เก็บรวบรวมหลักฐานนะครับ แล้วก็ไปต่อสู้กับเขาในชั้นศาลนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครมาสืบให้ว่ารถเราหายจริงไหมนะครับไฟแนนซ์เขาก็จะฟ้องตามหน้าที่ของเขาไปนะครับซึ่งบางเคสตำรวจก็ไม่ใช่ว่าจะมาตามให้เราทุกอย่างนะทุกคนบางทีเราไปแจ้งความแล้วตำรวจก็เพิกเฉยอะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่แบบไปจ้างทนายเพื่อสู้คดีนะครับว่ารถเราได้หายไปจริงๆนะครับซึ่งศาลจะเป็นคนตัดสินนะครับไอ้ค่าส่วนต่างเนี่ยไม่ใช่ว่าค่าส่วนต่างสิค่ารถเนี่ยค่ามูลค่ารถเนี่ยสมมุติว่า รถของเขาเนี่ยมูลค่าสัก300,000อย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราส่งไปเหลือ200,000เขาก็จะดูปีดูความเก่าดูอะไรทุกอย่างซึ่งศาลท่านก็จะเป็นคนพิจารณาให้เรานะครับว่าเราควรที่จะ จ่ายไอ้ราคารถเนี่ยที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เอาละครับทุกคนผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ